สวัสดีครับ สวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผม สวัสดีครับ ผมป้อมนะครับ วันนี้จะมาดูเกม nft Blockchain ห้าสิบ Top กันนะครับผม โดยเกมแรกที่ไปดูคือ Farmer World มีคนติดตามอยู่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คนนะครับ น้อย น้อยมากๆนะครับสำหรับเกมที่เป็นแนวเกม nft นะครับผม เขาเคลมตัวเองนะครับว่าเป็นเกมที่ เป็นเกมฟาร์มเกมแรกที่ใช้ฟังก์ชัน nft แพลตฟอร์มนะครับผม เรียกว่าไม่มีใครเคลมผมเคลมก่อนเลยนะครับ Farmer World นะครับผมสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง กิจกรรมที่เห็นตอนนี้นะครับ มีตัดไม้ขุดเหมืองทองนะครับผมแล้วก็ตกปลานะ เท่าที่ผมเห็นนะครับ
A document named Manuscript Number forty-eight forty-eight, which is currently stored at the National Library of Brazil, describes in detail the peculiar ancient farm situated in eastern Brazil. The farm was discovered by a group of explorers in fifteen seventy-three. A part of manuscript number forty-eight mentions that in the city we found mysterious relic of ancient farm to earn their living every day while women net fishing nets at home or went fishing on the shore, men chop wood to build their farms. Moreover, in this deep jungle, the furniture often had to clash with the other white and red tribes over gold mines and territories. In twenty twenty-one, one of the renowned explorers in pursuit of this lost city is Colonel Scott Henry. He and his son, Jack, led an expedition to explore the old Amazon forest. They bring a lot of tools, some axes, saws, chainsaws, fishing rods, fishing nets, fishing boats, and some mining excavators. Henry has an immense interest in the local tales concerning the open, inspired lost city. His faith in the existence of his house is further strengthened when he reads that manuscript number forty-eight forty-eight. Nonetheless, the existence of F W still remains an auspicious mystery. Could Harry and his companions discover anything here? This curtain can only be lifted by you, an ingenious adventurer. Join Farmer World today to unveil this secret together.
ดูทรงจะเป็นแนวเกมการ์ดนะครับผม ดู story ก่อน เขาใช้ story ในเป็นพื้นผิวของอ่าพื้นที่ของบราซิลนะฮะ ในแถบ South America นะครับผม ในส่วนอเมซอนป่าอเมซอนแม่น้ำอเมซอนนะครับ อืม คือทำขึ้นมาเพื่อจะต้องการให้ไม่มีไอ้นี่เหรอ เหรียญโทเค็นคือ เอฟ ดับเบิลยู เอฟ เอฟ ดับเบิลยู ยู เอส ดับเบิลยู จี น่าจะเป็นปลาไม้แล้วก็ทอง อืม อืมอืม อย่างแรกที่คุณจะเข้าไปเล่นได้นะครับผมคุณต้องเรียนรู้ก่อนนะครับ ถึง รูปแบบของ Farmer
So hi everyone, welcome to the game, and this will be a quick tutorial for you guys, and
มีคนดูประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปดคนนะครับ
I will explain to you how material work and how all the resources in the game work together. And this will be, let's say, a map for you guys to understand on how the game work. And to play the game, you will need energy. So to and get an item on this website and this on this website, and this is Wax wallet. You will need an account to and log in into your Wax wallet.
อืม อย่างที่สองคือคุณต้องสร้าง Wax Cloud Wallet ก่อนนะครับ เพื่อทำให้อ่าเราสามารถแลกเปลี่ยนเงินได้นะครับ อืม ดูเป็นเกมที่ไม่น่าเล่นเลย คุณสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับผมในเวลานี้มีเซิร์ฟเวอร์อยู่ราวๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเซิร์ฟนะ ใช้อันอื่นไม่ได้นะครับผมต้องคุณจำเป็นต้องมี เดี๋ยวนะ สมัครก่อนก็ได้วะ อืม มันมีเกมอะไรให้เล่นบ้างวะ น่าจะมีมากกว่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยไอ้ยใส่อีเมลนี้ก็ได้ ง่วง เอ้ย reception activity พับพับพับ login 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 การสร้างไม่ยากเลยนะครับ ค่อนข้างง่ายเลยแหละ เออแต่นานนะครับ ผมว่านานอยู่ ไอ้นานว่ะ นานเกินไปนะครับ อืม เดี๋ยวลองอันอื่นดิ อืม จำเป็นต้องมี transaction นะครับ หรือก็คือคุณจำเป็นต้อง เอ่อ โอนเงินเข้าไปใน wallet นะ โอ้ แปลฮะ โง่ฮะ โง่ภาษาฮะ ต้องแปลฮะ อ๋อ มีคนใช้ธุรกรรมเยอะเกินไปนะครับผม นั่นหมายความว่า Farmer World นะครับ เป็นเกมที่ เราอาจจะเล่นไม่ได้นะครับ อืม มีอัตราของเหรียญค่อนข้างสูงนะ การซื้อขายมีมาต่อเนื่องนะครับ อืมฮึ พอดูแนวแนวเกมนี้แล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าแนวเกมนี้อาจจะไม่เหมาะคนไทยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจำเป็นต้องใช้เซิร์ฟเวอร์ของอินเทอร์เน็ตค่อนข้างสูงนะจ๊ะ อ่ะ มาดูเกมต่อไปกันดีกว่า รวดเร็วทันใจไร้สารตะกั่ว ใครสนใจเล่น Farmer นะครับผม Farmer World นะ ก็ไปลองเล่นดูได้นะครับ นี่คือเกม I'm Binary X Binary Pro นี่คือเกมอะไรฟ้า อ๋อ มันไม่ใช่เกมครับ มันคือตัวเทรดครับ Metaverse on Chain นั้นเหรอ มีเกมอยู่ในนั้นด้วยอันนึงเหรอครับ มันคือ Gaming DeFi ที่เป็นเกมดูภาพสวยใช้ได้นะเนี่ย ในการเรียกฮีโร่ออกมา อ่ะฮะ แล้วไงต่อ โอ้โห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  สิบสิบหกดอลลาร์เลยเหรอ อืม เป็นเกมกระดานทั่วไปนะครับผม ที่คุณสามารถที่จะเอามันไปขุดเหรียญได้ หนึ่ง บี เอ็น เอ็กซ์ อืม หนึ่งร้อยล้านโกคอยเท่ากับ บี เอ็น เอ็กซ์ ห้าพัน Income Multiply ห้าร้อย มีคลาสมากมาย คล้ายๆเกมที่เราเคยเล่นกันนะครับ ในอดีตชาติกันนะจ๊ะ อืม จุดประสงค์ของเกมนี้ง่ายๆครับ เรียกฮีโร่มา ดูฮีโร่ของตัวเอง แล้วลงไปทำงาน มีพาร์ทไทม์มีการล่าธรรมดา มีตีเหล็ก แล้วก็มีไลบีเรียน แค่นั้นเอง ใช่ จบแล้ว <laughs> นี่ผมรีวิวเยอะแล้วนะเนี่ย ผมบอกไม่มี ไม่มีรีวิว ไม่มีรายละเอียดนี่ตบหัว โอ้โห ตบหัวพุ่งเลยนะเนี่ย คือในตัว บี เอ็น เอ็กซ์ เนี่ย มันมีรายละเอียดให้เราดูนะครับ หลาย หลายอย่างนะ โอ้โห มี stake ได้ด้วยนะฮะ stake กันได้ด้วย ซื้อขายเหรียญส่วนใหญ่ที่จะขายนี้คือ บี ที ซี บี เอ็น บี แล้วก็เค้กนะครับผม อาจจะมีมากกว่านั้นในอนาคต แต่เป็นเว็บไซต์ที่ เป็นตัวกลางตัวกลางหนึ่งที่ ทำกับคนจีนโดยเฉพาะ อืม ถ้าคุณสนใจเล่นนะครับผม คุณก็มาลองเล่นดูได้นะครับ สำหรับผม ผมรู้สึกว่าเกมนี้ มีคนติดตามเยอะอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป ถ้าคุณชนะเกมนี้ได้ คุณก็สามารถได้รางวัล reward นะครับของเขานะครับผม หนึ่งหมื่น ดอลลาร์นะ ค่อนข้างเยอะนะ สี่แสนกว่าบาทนะครับ สามแสน ตกปลายๆนิดหน่อยนะ สามแสนห้า ประมาณนี้ เฮ้อ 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 มีการขายได้ด้วย คุณสามารถขายฮีโร่ nft ที่คุณสามารถเปิดมานะครับผมในราคาที่ค่อนข้างแพงนะครับ หนึ่งพัน บิน X หรือเท่ากับ สองหมื่น ดอลลาร์นะครับ ญี่ปุ่นก็ชอบเล่นเกมนี้เหมือนกันนะเนี่ย ดูจาก อ่า คอมเมนต์ของเขานะครับ มีบางคนบอกว่า scam นะครับผม ซึ่งอาจจะเป็นไปได้นะ อาจจะ scam ได้นะครับ อืม เหรียญแรดนะครับผม ดูผ่านๆครับ ดูผ่านๆ อย่าไปซีเรียสกับมันมากนะครับผม เพราะอย่างน้อยๆเนี่ย มันก็คือ game เกมหนึ่งใน nft นะครับ เราไม่ได้ดูเกมต่อไปกันดีกว่า DeFi Warrior เพชรเกมเป็นเกมใหม่นะครับ ง่วง เอาจริงๆเนี่ย ง่วงฉุดๆเลย DeFi Warrior DeFi Warrior ก็คือเกมต่อสู้นะครับผม จบครับ สั้นไปไหมเนี่ย เรามาเข้าไปดูเนื้อหาภายในเกม DeFi Warrior กันนะครับผม เอ่อฮะ มีการ X กันระหว่าง จี เอฟ เอส Venture Venture นะครับผม หรือกองทุน จี เอฟ เอ็กซ์ นะครับ อืม รูปแบบการต่อสู้คล้ายๆเกมไอเนี้ยครับ เกม Steam อันนึงชื่ออะไรวะ เดี๋ยวนึกก่อน ผมนึกชื่อไม่ออกอ่ะ การได้เงินจากนี้นะครับ ก็คือ Arena นะครับ สู้ฮะ DeFi War ก็คือการ Single Match Single Match ก็คือสู้ตัวต่อตัวนะฮะ ไอไม่ได้ดิ เดี๋ยวนะ Single Match ก็สู้กับ อาจจะเป็น ตัวละครที่มันเอามาให้นะครับผม แล้วก็คือบอทนั่นเองนะฮะ พอสู้กับบอทได้คุณก็จะได้รับเพชรมานะครับผม แล้วไอไอตัวเพชรเนี่ยแหละฮะ ผมจะเอามาเป็น ฟีว่า เหรียญชื่อฟีว่านะครับผม เหรียญที่แลกกับเอ่ออันนี้ farming ได้ เอาฟีว่ากับ Bitcoin กับฟีว่ากับ Ethereum นะครับผมมามาไอ้นี่ มาฟาร์มได้นะครับ หรือก็ stake ได้นะครับ แล้วก็มีฟีว่าแชมเปี้ยนชิพก็คือการต่อสู้กันนะครับ ระหว่างตัวเราเองนะครับ แล้วใครเป็นแชมป์ก็ได้ไปนะครับ ดูเหมือนง่ายนะ ใช่ดูมันง่ายจริงพระบาเต เอ่อในมูลค่าของคริปโตนะครับผมความแข็งแกร่งนะ บี ที ซี สองจุดศูนย์ ถ้าใช้อ่า Bitcoin นะฮะ แข็งแกร่งกว่า Ethereum ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม ดูตัวโทเค็นที่จะเกิดในสังคมนะครับผม ทั้งหมดมี หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญนะครับ ของฟีว่า ตอนนี้อยู่ในไตรมาสสามแล้ว เอ่อฮะ เอ็ม วี พี version ซึ่ง เอ็ม วี พี version เราน่าจะยังไม่ได้เล่น น่าจะได้เล่น ตอนสิ้นปีมั้งครับ อืม ตอนนี้มีคนติดตามอยู่ค่อนข้างจะเยอะ แล้วมีคน connect กระเป๋าไปแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม รายนะครับ ก็ยังไม่ถือว่าเยอะมาก เท่าไหร่ เออโห อ๋อ เกมเวียดนามนะครับผม อืม จริงๆด้วยเกมเวียดนามนะครับ เพราะ partner ของเขามีชาว เอ่อ คอน เก้าสิบแปด ของเวียดนามอยู่นะครับ partner เยอะมากนะเนี่ย เป็นเกมที่ partner เยอะมากนะครับ ผมไม่เห็นไอ้เนี่ย ผมไม่เห็นวิดีโอการเล่นเกมอะ ผมบอกอะไรไม่ได้เยอะเลย ในอีก สี่ วันจะมี wishlist I do นะครับผม ก็คือปล่อยเหรียญออกมาให้เราไอ้นี่ได้นะ ซื้อขายได้นะครับ White list นะครับ ข่าวใหม่ๆของไอ้นี่มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย นอกจาก ไอ้นี่ white paper ในโปรเจกต์นี้มีอะไรบ้าง อยากจะรู้ว่าวิดีโอการแข่งขันมันจะเป็นยังไง ถ้าผมให้ผมนึกนะครับ มันน่าเป็นรูปแบบของ รูปแบบเดียวกับไอ้เกม Steam เกมนั้นอะจำชื่อไม่ได้ว่ะ อืม อันนี้สำหรับคนที่นี่โดยเฉพาะนะครับ เราเข้าไปดูไม่ได้ คือเราจะเข้าไปดูก็ได้แหละ คือกูขี้เกียจใส่อีเมลอะ โอ้ต้องไปขออันนี้ตรงๆดีกว่ามันถึงใจนี้ได้ โคตรเซ็งเลย สำหรับเกมนี้นะครับผม นะดูจากไอตัวละครที่เราเล่นนะครับผมก็คือ ตัวละครที่ต้องใช้เงินนะฮะเงินก็คือเงินจริงๆนะครับผม จิตใจน่าถูกทำร้ายเหลือเกินนะจ๊ะ โอเคครับ อาจจะพูดรู้เรื่องไม่รู้เรื่องบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะต้องขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามกดไลค์กด subscribe นะครับผมบางคนก็กด dislike นะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม มีการตอบโต้กันระหว่างเรานะครับผมเป็นเรื่องที่ดีนะครับอย่างแรกคือผมไม่ได้ ต้องการที่จะ เขียนสคริปต์เพื่อจะทำนะครับผมเพราะว่า nft การเขียนสคริปต์ที่จะทำเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราศึกษามันมาก่อนเพื่อจะให้อธิบายคุณนะครับนี่ผมศึกษาพร้อมกับคุณเลยนะ ตามความเป็นจริงครับผมผมศึกษาพร้อมคุณครับบางอย่างที่บางเกมที่มันสามารถเข้าไปดูได้นะครับผมก็ไอ้นี่บางเกมที่เล่นได้ผมก็เข้าไปเล่นก่อนนะครับ เพื่อที่ป้องกันการที่หลายๆคนบอกว่าคุณไม่ได้เล่นน่ะทำไมคุณถึงกล้าพูดอย่างนั้นล่ะ คือกูเล่นนะครับผมคือกูถ้ากูไม่เล่นกูจะไม่กล้า รีวิวนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยเกมบางเกมที่มันยังไม่ออกมาผมก็เล่นไม่ได้นะครับผมก็เอาข่าวมาให้ฟังกันนะจ๊ะ รักทุกคนนะครับผมง่วงนอนแล้วไปนอนก่อนนะจุ๊บจุ๊บ